ร้านนอกชาน ร้านก๋วยเตี๋ยวสไตล์ป้าหมู ซอยเกกีงามสาม ลาดกระบัง ถือเป็นร้านโปรดของใครๆหลายๆคน ด้วยน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวที่หอมอร่อย สไตล์ป้าหมู บรรยากาศที่เย็นสบายในยามเช้า ร้านป้าหมูน่านั่งสุดๆไปเลย เมนูเครื่องดื่มก็มีให้เลือกมากมาย เพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้น ด้วยกรรมวิธีที่ไม่เหมือนใคร ก๋วยเตี๋ยวสไตล์โบราณหากินได้ยาก ต้องที่นี่ ร้านนอกชานของป้าหมู นี่ครับทุกคน พริกเผาเด็ดๆ ใส่ไปในก๋วยเตี๋ยวป้าหมู อร่อยเด็ดสุดๆไปเลย น่ากินไหมล่ะครับ กับบรรยากาศที่แสนสดชื่นในยามเช้า เห็นแดงๆอย่างนี้ไม่ได้เผ็ดนะครับ แอดมินชอบใส่พริกเผาเด็ดสุดๆเลยครับ และยังมีเฟรนช์ฟรายที่แสนอร่อยให้ทุกคนได้ลิ้มลอง ยังไงมาอุดหนุนป้าหมูด้วยนะครับผม